สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเป็นวิดีโอสั้นอีกแล้วนะครับ วันนี้มาขายกล้วยไม้รองเท้านารีนะครับ ขาวสตูลครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นขาวสตูลดอกใหญ่สวยมาก ฟอร์มกลมด้วยนะครับนะนี่ก็มีแบบว่าแทงช่ออยู่ อันนี้ก็เพิ่งบานนะครับ อันนี้ก็กำลังออกมาอยู่ข้างในกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าส่งนะครับคุณผู้ชมมันเป็นกล้วยไม้ป่าที่แบบว่าเลี้ยงใส่กระถางแล้วนะครับคุณผู้ชมได้ไปก็เอาไปเอ่อเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับนะใส่หินภูเขาไฟใส่อิฐทุบอะไรอย่างนี้ก็พอนะครับนะเขาก็จะเจริญเติบโตงอกงามดีนะครับนะ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก จะแอดไลน์ก็เบอร์โทรนี้นะครับ มีอยู่สี่กระถางราคาละ กระถางละ สองร้อยห้าสิบ บาท สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ